สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ขอต้อนรับกลับสู่การแข่งขัน StarCraft ครับผม อยู่ในรายการ ที เอส แอล Season แปด ครับ ในรอบ สามสิบสอง คนสุดท้าย เกมที่สองครับ ระหว่าง Solar แล้วก็ Dream ฮะ เกมแรกผมแปะไว้ให้มุมขวาบนนะครับผม โอเค Dream ออกนำไปหนึ่งเกม มาถึงตรงนี้แล้วก็ยังไงฝากกด subscribe ไว้ด้วยครับ กำลังสวยงามเลย กำลังจะถึง เก้าพัน แล้ว สู้ๆใครบอก StarCraft มีคนดูมีสิ นี่เห็นไหม โอเค เรามาดูเกมนี้กันนะครับ Dream ฮะ Red Terran ครับ ขวาบนของแผนที่ฮะ Hearts Y แอล อี หลังจากเจอ Solar ฮะ เล่นสไตล์ Zerg Classic เข้าใส่เลย Zerg Ground อ่ะ เออ ใช้ ground unit ครับมี Viper ใส่มานิดหน่อย โอเค ทางฝั่งนี้ครับ Solar ฮะ เก็บเกมแรกมา โอ้ เราใส่สกอร์ผิด ขออภัย ขออภัย เป็น Solar นำครับ Solar นำเป็นหนึ่งเกม รอบนี้จะ rush เหรอ เพราะวาง pool ก่อน hatch น่าสนใจ เดี๋ยวลองดูกันครับ ว่า Solar จะเล่นแนวไหน เหมือน สิบหก pool ว่าเมื่อกี้ สิบหก pool แล้วค่อยมาลง hatch ปกติจะ สิบหก hatch ฮะ แล้วค่อยมาลงแก๊สด้วย แล้วค่อยมาลง pool คือ build order มันเปลี่ยนไง ทางฝั่ง Dream ครับ เกมที่แล้วเนี่ยก็พยายามกดดันอย่างหนักมากๆเลยนะ harass รัวๆครับ Hellion Reaper เรียกว่าจัดเต็มจัดหนัก เจาะไม่เข้าเลยฮะ Solar เนี่ยว่าพร้อมรับทุกอย่างครับ รวมถึง Banshee เข้าก็เข้าไม่ได้ฮะ เล่นไม่พลาดเลยในการป้องกันเกม harass ครับ Solar เกมนี้จะเอาแผนไหนงัดกลับมาตีตื้นดีครับ Dream กลับไปใส่ล่างครับ เดี๋ยว อันนั้นไม่ใช่แผน แพ้ตกใส่ล่างนะครับ ผมยังไม่ได้ตกรอบเลยครับ Reaper ไปแล้ว แล้วไม่เห็น Overlord ตัวนี้ด้วยเด้อ เรียกว่าไปเนียนๆเลยนะ ดู detail ดิ เออ นี่ขนาดคือ map แบบ เขาเรียกว่าทางผ่าน map นะ นี่ฮะ rush Zergling จริงด้วย เพราะเขาวาง pool ก่อนครับ โอเค แล้วก็มาแทะ command center แล้ว เสีย เอส ซี วี แน่นอน อย่างนี้ เจอ เจอล้อม ไม่ให้วิ่งหนีด้วย โอเคโอ้ยห้ามเสีย Marine เลยนะ ช่วงต้นเกมแบบนี้ครับสำคัญมากๆนะ เอส ซี วี ต้องออกมาป่วน Zergling โอเค Reaper กลายเป็น Reaper ต้องกลับมากันอ่ะ อืมแล้ว เอส ซี วี ก็ไคฮะ นี่ไคสร้างก็ได้เห็นไหมโอ้ สุดจริง โอเค ล้อม Zergling ที่แนว mineral line ได้สวยงามครับ ล้อมจับได้ครับ เก็บ Zergling ชุดนี้ไปได้หมดเลย แต่ก็ทำเอาปั่นป่วนเหมือนกันนะ เออ เห็นไหมฮะ มี supply drop มาเพราะว่าต้องเอา เอส ซี วี ออกจากแนว mineral line มาวิ่งไล่ Zergling อยู่ช่วงหนึ่งครับ แลกไป แลกไปกับ resource ร้อยห้าสิบฮะ ทางฝั่ง Dream เสียไป ห้าสิบ resource น่าจะเป็น เอส ซี วี หนึ่งตัว ไม่ก็ Marine ฮะ เช็ค อยากรู้ต้องเช็ค อ่า เสีย เอส ซี วี ไปครับ เหมือนเดิมครับทางฝั่ง Dream ยังเข้าไม่ได้ครับ แล้ว Solar ก็ expand ได้ตาม time อ่า timing เลยฮะ สาม hatch ละแต่ยังไม่ขึ้นแก๊สสองนะ แสดงว่ายังไม่ได้เร่งเร่ง tech tech ขั้นที่สองครับเอามาสูตรเดิมเฉยเลย Dream ไม่เปลี่ยนสูตรฮะ ยังคงเป็นสูตร Double Hellion แล้วก็เป็น Banshee ครับเหมือนเดิมหาเหลี่ยมเข้า เปลี่ยน map แล้วเผื่อมันจะได้ผล ไม่ได้ฮะ โอ้โห โซล่าการแบบดุดันมากๆ แล้วขอเช็คเลยครับ ลอมเสียสละ Overlord ตัวนี้ฮะ เพื่อจะขอ info ครับ โอเค เห็นนะ เห็น Starport ฮะ เห็นน่าจะเห็น Command Center ด้วย Dream รอบนี้เน้น eco หนักๆหน่อยละ เห็นสร้างสอง Command Center แบบนี้โซล่าจะยัดเข้าใส่เลยหรือเปล่า ต้องมาดูครับ ขึ้น Baneling มาแล้ว สูตรเดิมครับ ก็คือ Dream มาเล่นสูตรเดิม โซล่าก็ตอบโต้ด้วยสูตรเดิมก็คือ Baneling แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ สมรภูมิเปลี่ยนไปฮะ เปลี่ยน map นั่นเอง ก็ต้องมารอดูครับ ว่าใครจะอาศัยความได้เปรียบของ map ได้ดีกว่ากันเผื่อเผลอไง เผื่อเผลอ เผลอในที่นี้คืออาจจะหลุดหน้าจอหลุดไมโครไปนิดนึง แล้วแบบวิ่ง run by เข้าไปถึงแนว mineral line ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือว่ายิงฟรีได้แตกตัวนึงแต่สุดท้ายไม่ครับ ไม่เผลอเลยครับโซล่า ระดับผู้เล่นละแต่บางทีก็มีนะระดับโปรบางทีก็มีหลุดเหมือนกันฮะ เออ หาจังหวะหาเหลี่ยมกันครับ วัดวัดกันเสี้ยววินาทีเหมือนกันแล้วจังหวะนี้ cloaking เข้ามาเขามี Overseer รออยู่ครับแตกไหมแตกไหม แตกไหมได้โดนไปสองแรกบัญชีไหม อืมเกือบ โอ้มาม็อบ hatchery พอดีแล้วจังหวะนี้ยังไงเอ่ยแหม แค่เจอ Queen เนี่ยเข้าไม่ได้ เห็นความสำคัญไหมฮะของ unit อย่าง Queen อ่ามีลบแลบเข้ามาได้ลำหนึ่งว่ะ ก็ trade เลือดไปครับ trade เลือดกับโดรนไปตัวสองตัวสามตัวก็เอาหน่อย แล้วจังหวะนี้ Baneling อ่าไม่ใช่ Baneling ฮะขออภัยครับเป็น Hellion นะโดนล้อมจับไป ไม่คุ้มเลย กับโดรนที่ได้มาใช่ไหมกลายเป็นว่าเหมือนวัดวาฮะ กำไรกว่านิดหน่อยร้อยห้าสิบ ได้ income กลับมาทางฝั่งตัวเองแป๊บหนึ่งครับ พอทางฝั่ง Solar เขา expand ตาม timing ไปๆเลยเนี่ยห้า hatch ไปแล้วอ่ะ เออ ยังแก้ปัญหาไม่ได้อ่ะคือ ยังตัดจังหวะ timing การ expand ของ Solar ไม่ได้ครับ Dream แล้วก็เล่น comp เดิมแต่เขาก็พยายามนะเนี่ยฮะพยายามมาป่วนตลอด แต่ด้วย map ด้วยแหละมันทำให้การการฐาน expand ล่าสุดง่ายครับมามี Stim Pack ก็จริงแต่ Baneling เขาก็กลิ้งแล้วเหมือนกันฮะ tech เขาก็พร้อมครับ แล้วจังหวะนี้เห็นนะใส่บุกมาครับ Zergling ยังไงเอ่ยฮะล้อมจับมาจังหวะนี้ได้ Siege Tank ได้ Marine ทั้งกองเลยนะเฮ้ย โอ้โหโคตรคุ้มค่า คุ้มมากๆครับ โอเค อ้าวแล้วปล่อย Siege Tank เกือบแล้วกำลังจะบอกว่าปล่อยต้องมีกำแพงกัน Siege Tank เอาไว้ครับ Marine นะ push เข้ามาแล้ว Siege Tank อยู่ไกลนะ เข้าไม่ถึงนะ ก็ต้อง pick up เก็บโอเค ยังไม่ยอมทำลาย wall ตรงนี้ฮะ ก็ drop มา heal กันไป ปล่อยไปสักสามนาทีห้านาทีจะเห็นความต่างของในเรื่อง supply แล้วครับเพราะว่า income Solar นำค่อนข้างเยอะเลยฮะ ด้วยการ expand base นั่นแหละครับก็คือ Zerg ปล่อย Zerg expand ก็สภาพจะประมาณนี้เลยครับ คือต้นเกม Zerg rush อยู่แล้วฮะ แต่ rush ด้วยด้วยความปริมาณฮะ แล้วอ่อนแอ คือถ้า Zerg rush base เขาก็จะอ่อนแอมากๆ ถ้ากันได้คือจบเหมือนกันครับมันนั่นแหละเออมันเหมือนเป่ายิงฉุบอะ กลับกันพอมาช่วงกลางเกมเนี่ย Zerg เขาจะ expand เยอะมากๆครับ แล้วสิ่งที่สังเกตผู้เล่นเขาก็จะพยายามไปตีฐาน expand ล่าสุด ซึ่งเป็นฐานที่อ่อนที่สุด หรือพยายามไป harass base tech ครับ เพราะว่าบางทีเขาจะเอา army ไปกันฐาน expand ล่าสุดอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่นั่นสิ่งนั่นคือสิ่งที่ Dream ยังคลำเป้าไม่เจอเหมือนกัน แล้วกลายเป็น Solar เนี่ยสบายเลยครับดูฮะ run by ไปถึงแนว mineral line อีกรอบนึงกลายเป็นโดน harass เองก็ด้วยแล้วเจ็บนะ เออแล้วก็ต้องเอา base กลับมากันนะอ่าเอา army กลับมากันครับ พอ army กลับมากันปุ๊บมันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดการที่ Solar ก็ free expand อีกแล้ว สามารถเร่ง eco ได้รัวๆ เร่งทงเร่ง tech เนี่ยดูฮะเพลินเลย Creep Tumor ขยายเลน Zerg รัวๆเลยครับ ลง Creep Tumor พร้อมกันสิบกว่าอันนะ แล้วสังเกตใน minimap ด้านล่างฮะ creep ของทางฝั่ง Solar ขยายมาครึ่ง map เรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นเขาการันตีเลยว่า mobility ในครึ่ง map เนี่ยเขาได้เปรียบ ต้องบอกว่า ไม่มี advantage ดีกว่าเออ เพราะว่าอย่างน้อยถ้า Zerg อะสู้ นอก creep Zerg อะ advantage ของ mobility มันจะหายไปครับ อ่ะพยายามเข้าสอง way พร้อมกันดูว่าจะได้ผลหรือเปล่า แล้วเจอกองทัพ Hydralisk มาแบบนี้โอ้ยอมยอม <laughs> ต้องยอม แล้วพื้นที่มันไม่น่าสู้ฮะมันโดนล้อมครับ อ่ะนะด้านซ้ายไม่สำเร็จด้านขวาโดนล้อมนะ มาแล้วเขาอ้อมมาแล้ว เขาอ้อมมาแล้วมี Hydralisk ด้วยโอ้ย Medivac ยังไงรอดไหม อือโอเคละสวนมาด้วย Hydralisk ครับบน high ground โอ้โห Solar ไม่ธรรมดาเลยได้ไหมได้ไหมอืมไม่ได้ได้เป็น Banshee แทนครับ แต่ Medivac ไม่ได้นะ โอ้จังหวะสวยมากเลยครับ ไม่มีพื้นที่ high ground ให้มองเห็นครับ แล้วเอา Hydralisk หลบไว้บน high ground แล้วก็เอาพวก unit ground unit ที่ตี air unit ไม่ได้วิ่งสวนขึ้นมาฮะ จังหวะนี้ หลอกล่อมากครับ Solar พอ Hydralisk วิ่งสวนไป Medivac ก็กลับลำแทบไม่ทัน โอเคก็ยังได้ Banshee ไปนะ โอเค เริ่มอัพทงอัพ tech กันรัวๆครับ ภาพคล้ายๆหนังม้วนเดิมเหมือนกันนะเออแต่เปลี่ยน map ฮะ พร้อม siege tank แต่รอบเนี้ย Dream ดูเหมือนจะจะจะกันแล้ว เกมแรกอาจจะบุกบุกบุกแล้วก็แตกแตกแตกฮะ เกมนี้ก็คืออ่าโอเคงั้นกันก่อนละกัน กันก่อนครับ แต่ด้วย income ที่ตามมาฮะ แล้วเงิน Solar ลอยด้วยครับ พร้อมจะ mass up กลับเข้ามาครับ เรียกว่าปาเงินใส่หน้าได้แล้ว โอเค push มาจังหวะนี้ล้อมซ้ายล้อมขวามา โอเค supply drop ครับ แต่ก็ mass up ต่างฝ่ายต่าง mass up กลับขึ้นมาใหม่ครับ อันนี้ชกยกแรกผ่านไป รอดูยกสองครับ ด้วยพื้นที่ด้วย ramp มาต้องสแกนไล่เคลียร์ creep tumor ไปนิดนึง แต่ระหว่างนั้นเองระเบิด wall run by ได้ siege tank ได้ siege tank โอเคพอใจครับที่เหลือก็คือ กำไรฮะติดไม้ติดมือกลับไปเป็น เอส ซี วี ครับ แล้วจังหวะนั้นระหว่างปวดหัวกับหลังบ้านครับหน้าบ้านก็โดนเหมือนกันครับ แล้วเจอ overrun เข้าใส่ครับ supply drop ยับยับเลยครับ Dream ฮะโอ้โหแตกพ่ายเลยครับหมา จะมาห่วงหลังพะวงหน้าแบบนี้ครับ <laughs> โซล่าไม่ได้ปล่อยโอกาสนี้หลุดลอยไปจริงๆครับ ตีทับแตกพ่ายไป โอเคแล้วจะปิดเกมเลยหรือเปล่าแค่นั้นเองฮะ Nydus Worm detect ด้วยครับแล้วก็ Nydus Worm ไปโผล่หลังบ้านอีก โอ้ยไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะโอเคเข้าทุกทิศทุกทาง ทำไงดีครับ Dream กำลังจะลงสายล่างแล้วพยายาม mass up Ghost มาสู้แต่ Zergling ก็มาแล้ว มาด้วยปริมาณฮะอืแล้วเป็น Hydralisk ด้วย ทุกทิศ นี่คือมันแบบ นี่แหละคำว่า Zerg overrun ครับ ผมว่าเกมเนี่ยมันชัดเจนสุดละ ถ้าปล่อยให้ Zerg เล่นสบายฮะ คิดว่าเขาเรียกว่าฟาร์มวัดผลน่ะเออถ้าสับ MOBA อ๋ออยากฟาร์มวัดผลเหรอเนี่ยสภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับฟาร์มวัดผล สำหรับ Zerg นะ เขาจะมาแบบไม่หยุดยั้งแล้วจะ mass up unit กลับมาได้เรื่อยๆฮะนี่ฮะขนาด mass up กลับมา supply max อีกรอบนึงเงินก็ยังรออยู่ สองพัน ครับแก๊สยังรออยู่ ห้าร้อยฮะ ซึ่งโดยปกติคือ pro scene คือทำ mineral แล้วแก๊สจะไม่ค่อยลอยครับ ต่อให้แบบ supply max เขาก็จะไปลงทงลง tech กันแต่นี่คือ tech ก็แน่นๆแล้วฮะ โอเคแล้ว Nydus Worm ไปโผล่ซ้ายบนอีกรอบหนึ่งครับแล้วทัพหลัก army ไปขวาฮะ Lurker มุดมา Zergling เข้าไป ไล่ zone up พื้นที่ครับไม่ให้เข้าถึงตัว Lurker แล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยฮะเปิดเปิด supply depot ให้เข้าด้วยสามารถแต่สุดท้ายก็ระเบิด wall เข้ามาอยู่ดีครับพยายามจะขึ้น ramp ไปจังหวะนี้เรียบร้อยเคลียร์ army กันไปครับ supply drop ยับยับแล้วตรงนี้โดนครับแนว mineral line ฮะตัด เอส ซี วี ไปยี่สิบสองฮะไม่มี income สุดท้ายกล่าว จี จี แล้วครับ Dream นี่สินะคำว่า <laughs> Zerg แบบ overrun จง เขาเรียกว่าอะไรนะ จงสมยอมกับสวอม เรียบร้อย ปิดไปสองศูนย์เลยครับโซล่าแล้วรูปเกมคล้ายๆกันนะไม่มีกระเยี่ยนกระหือรือมาฟาร์มวัดผลแบบนี้ครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าโซล่าจะไปได้ไกลแค่ไหนฮะแต่ก็คือ Dream เขาเล่นแผนเดิมไงแผนเดิมสองเกมเลยแล้ว แล้วก็ออกมารูปแบบเดิมเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวไปรอชมคู่หน้ากันครับว่าเราจะมาดูคู่อะไรฮะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับที่ติดตามชมกันมาถึงตรงนี้ครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันได้ครับกับเพื่อนๆที่มีกำลังฮะและอยากให้ช่องอยู่ด้วยกันไปนานๆครับก็กดสมัครเข้ามาได้ครับ สมัครแบบเริ่มต้นเริ่มต้นเพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับผมก็ เป็นค่าอุปกรณ์นะค่าน้ำค่าไฟค่าข้าว <laughs> โอเคเจอกัน